มาดูกันหน่อยครับ ฟากฝั่งคนเคยรักลุงพล หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษามาแล้ว เขามองเรื่องนี้ยังไง คนแรกที่เราจะต้องพูดถึงนะครับ ก็คือคุณปิ๋มซีโฟร์ ปิ๋มซีโฟร์เนี่ยนะครับเป็นนักร้องนักแสดงซึ่งในอดีตที่ผ่านมาในช่วงที่กระแสลุงพลเนี่ยมาแรงเนี่ยคุณปิ๋มเนี่ยนะครับได้มีการตั้งขบวนแห่ขันหมากไปสู่ขอลุงพล แห่งบ้านกกอกมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ผลิตภัณฑ์ตัวเองเมื่อวันที่ แปด กันยายนปี หกสาม โดยหลังจากที่ศาลได้มีคำตัดสินไปนะครับทางคุณปิ๋มเนี่ยนะครับก็ออกมาเปิดเผยว่าสำหรับตนที่ติดตามเรื่องนี้ในฐานะชาวบ้านคนหนึ่งรู้สึกว่าในที่สุดก็จบสักทีส่วนในเรื่องของพรีเซนเตอร์สินค้าของตนนั้นตนขอไม่พูดถึงเพราะได้จบไปตั้งแต่คราวนู้นแล้วและไม่มีอะไรต่อกันซึ่งต่อให้วันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องนี้ก็จะไม่ส่งผลต่อผลิตภัณฑ์สินค้าใดๆของตัวเองซึ่งจริงๆในเรื่องพรีเซนเตอร์ตนได้เคยพูดไปแล้วตั้งแต่วันแรกที่ไปบ้านกกอกว่าตนในส่วนของการทำงานในเรื่องของคดีความหรืออะไรต่างๆเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับตนนะเรามาในการทำงานเปรียบเสมือนการ พี อาร์ ซึ่งณขณะตอนนั้นเราจะจ้างพรีเซนเตอร์เป็นใครสักคนเราจะต้องเลือกคนที่เป็นที่นิยมเป็นกระแสเป็นที่ที่คนรู้จักในช่วงเวลานั้นและตอนนั้นเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าลุงพลกำลังเป็นที่รู้จักในสังคมซึ่งคุณปิ๋มไม่อยากจะพูดอะไรหรือฝากอะไรถึงลุงพลแล้วเพราะเขาคงไม่มานั่งดูตนเขาคงต้องไปโฟกัสกับคดีความของเขาเราก็เป็นเพียงแค่ชาวบ้านคนหนึ่งที่ติดตามซีรีส์ข่าวนี้จนมาถึงวันที่มันจบซึ่งเราต่างก็ได้บทเรียนได้เรียนรู้จากข่าวนี้ในหลายๆด้านรวมถึงเราก็ได้เรียนรู้ในการเสพข่าวหลายๆท่านอาจจะเสียเงินหรือเสียความรู้สึกในข่าวนี้ทั้งคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลหรือไม่เป็นก็ตามรวมถึงตนเองด้วยเพราะตั้งแต่เข้ามาทำงานนี้มันก็เละเทะไปหมดซึ่งตนโดนหมิ่นประมาทในสื่อโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ก็ยอมรับและทำใจเพราะว่าตนนั้นเป็นบุคคลสาธารณะซึ่งพอมามาถึงวันนี้หลังจากที่ตนให้สัมภาษณ์กับเหล่าสื่อมวลชนไปตนก็ไม่รู้ว่าตนจะเละเทะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกหรือไม่แต่เราก็พร้อมยอมรับเพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะหากใครจะเข้ามาต่อว่าใดๆตนขอให้มันอยู่ในกรอบไม่มากเกินไปสุดท้ายพอเรื่องนี้มาถึงจุดจบตนก็อยากจะให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่ากันไปตามสาเหตุหรือแรงจูงใจในการกระทำครั้งนี้ของลุงพลว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงลงมือทำกับน้องชมพู่ได้นี่แหละครับคนที่เคยเป็นข่าวแห่ขันหมากไปขอให้ลุงพลมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ณวันที่ลุงพลมีชื่อเสียงโด่งดังมาวันนี้หลังจากศาลมีคำพิพากษาท่าทีของคนที่เคยหนุนก็เปลี่ยนไปครับ